อ่า
เอาเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทีจัดทีมเลย
ค่ะ ค่ะตรงพื้นที่ไหนคะค่ะ
ดูดีนะ ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวให้ทางท่านผู้ปกครองนะคะ
ด้านหน้าไหมด้านหน้าตรงนี้
ได้ให้ข่าวแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการซึ่งเรามี
เอาหาที่มัน
ข้อตกลง
นู่นนู่นนู่นริมนู้นดีกว่าใช่ไหมเออ
การแม่และมีมาตรการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ปกครองที่
ถามเลย ไปทางนู้นดีกว่า
จาก เอ็ม ยูทีนะคะ
ทางนู้นดีกว่า กว้าง
ได้อธิบายให้พี่นักข่าวฟังนะ
อ่าตรงไหนดู
นู่นนู่นโล่งๆเลยปะ
โอเคค่ะเชิญเลยแต่ว่าตรงนี้มันอาจจะแคบไปนิดนึง
ที่ทางผู้ปกครองได้คุยกับทางโรงเรียนแล้วนะครับ คือเป็นความเข้าใจผิดกับผมเองที่ ที่เด็กนักเรียนเด็กของผมอ่ะคือไม่ได้ทำการบ้านมา ครับมันก็เลย ก็เลยมีการ การตีเกิดขึ้นนะครับ คือก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้น ตามที่เป็นข่าวออกไป ครับเดี๋ยว
แล้วแล้วที่ภาพที่ออกไปในโซเชียลฮะที่ว่ามีรอยช้ำอะไรมันเป็นรอยตีจริงไหม
ไม่ลง
เอ่ออันนั้นก็ก็ ก็เกิดจากการตีนั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ ตีวันเดียวร้อยทีขนาดนั้น คือตี คือสองสามวันครั้งวันสองวันครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำขนาดนั้น ครับ
ตอนนี้มีการสอบสวนลงครูยังไงบ้างครับทางโรงเรียน
ค่ะในส่วนของโรงเรียนนะคะ ทางคุณครูเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างนะคะเพราะฉะนั้นในในส่วนของการดำเนินการกระบวนการทางวินัยเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นระยะสั้นเพราะไม่ใช่ข้าราชการนะคะซึ่งก็จะได้เร่งดำเนินการแล้วขณะที่ดำเนินการอยู่เนี่ยจะให้คุณครูพักการสอนก่อนนะคะช่วงนี้จนกว่าการดำเนินการจะเสร็จสิ้นค่ะ
ถ้าคุณครูเขาตีจริงๆ
แล้วคุณครูก็ได้ทำโทษแต่ว่าก็มีการทำสัญญากับเด็กนะคะแล้วก็มีการทำโทษไปวันละครั้งสองครั้งเป็นครั้งสองครั้งแต่ว่าด้วยความสะสมตรงนั้นซึ่งในความตั้งใจของครูที่อยากจะให้เด็ก ได้มีความรู้เรื่องคณิตศาสตร์